เกิดที่หรืออยากบอกนินทาผ่านมายาวนานไม่เคยกำเริบจากตรงที่พาโอนจึงตามเดินโอยเดือนกำเนิดเกิดแจะรู้สิวัยรุ่นสมัยสมัยสองในในมอเตอร์ไซค์ที่รู้แต่เมียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้
โอ้โห
ผู้ผู้ชายที่ไหนวะเนี่ย
บอกผมป่ะ
แหม
จับขาหน้าเอ้ยจับมือหน่อย
เฮ้ย
จำไม่ได้เลย รอเชียวนะพอจะกลับบ้านเนี่ย
นั่งดีๆเด้อ
เอาแหวนไม่ต้องรูดไปค่ะแหวนไม่ต้องรูดไปเดี๋ยวมันรูดคืนเลย กลับแล้วเหรอพี่เดินทางปลอดภัยนะคะอันนี้พอเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชื่อได้ไหม อ๋อชื่อ <laughs> ยุทธใช่ไหม อ๋อพี่ยุทธสวัสดีนะคะฝากบอกเจ๊แนนซี่ด้วยว่าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะพี่ยุทธอันนี้เป็นผัวเจ๊แนนซี่อีกทีหนึ่งใช่ไหม อ๋อมารับเมียกลับบ้านเนาะ โอ้โห ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แนนซี่ด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
คนละคนกันเลยกับเมื่อกี้
เอ้า
เป็นไง
ผมนึกว่า อ่าพันตรีมาเนี่ย ดูทรงผม
ดูเดินเลยดูเดินเดินอย่างเท่เลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหขี้ไม่ล้างหรือเปล่า
โอ้โห
เดินมากับแสบตูดเลยนะพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่เล่นถึงกี่คืน
ฮะสี่
พี่
สี่คืน
สี่คืนนี้พรุ่งนี้อยู่อีกไหม
พรุ่งนี้อยู่
อยู่
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกเปลี่ยนชุดด้วย
<laughs> ผมจำไม่ได้แน่นอนเลย
จนกว่าลอตเตอรี่จะหมดแผงเนี้ย มาถึงวันที่สิบห้าสิบหกแล้วมาแล้วมามอไซค์ด้วยนะ
โอ้ไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง รถซื้อจะแรงได้ยังไง เยแนนซี่ร้องเพลงนี้ไม่ได้ต้องร้องนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พอเปลี่ยนชุดแล้วไม่คุยกับเราเลยไหม
ทำไม่รู้จักแล้วแหละ
หยุด โชคดีเพื่อน
หยุดเฉยๆไม่ใช่ปลาด้วยนะ
หยุดอย่างเดียว
หยุดอย่างเดียวนะ
หยุดอย่างเดียว
อันนี้ไม่มีปลา แมว เมื่อกี้ขอขอเสียงรถหน่อย
ยกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อยมา
โชว์ยกล้อหน่อยได้ไหม
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แนนซี่ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาสนุกกันต่อกับพี่โบซุปเปอร์วาเลนไทน์ เหลือพวกเธอแหละอย่าหนีฉันไปไหนนะ มาดิ มาแล้ว พวกหมูเชียงรุ้งอยากรอมันทาป่ายางนามันเคยกันเรือเมียจากผมกี่พาแล้วก็ชื่อต่างคือโอ้ยเย็นกันนึกกึกแยกรัวสีวัยรุ่นรอสบายสมัยสองไงเออเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์จริงรัวแต่เมียเปลี่ยนเมียต้องจูเปลี่ยนเมียต้องเจียปะตัวเรือทะเนียน้องไม่เนียนอนทาแสดงโบแทงลุกมันจีกีพาเมียโดนร้องตราบานตลาดทางเก่าหลังจนบางนาสแรกรูสแรกเฮาถูกปอกกระบอกกาวโคมันนึกโคมันเนีย หัวหน้าสองช่วยกันด้วยกันเลย พวกหมูเชียงรุ้งอยากรอมันทาป่ายางนามันเคยกันเรือเมียจากผมกี่พาแล้วก็ชื่อต่างคือโอ้ยเนียนกันนึกกึกแกะรัวสีวัยรุ่นรอสไลสมัยสองไงเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่เดียเปลี่ยนเมียต้องจูเปลี่ยนเมียต้องเจียปะตูเรือทะเนียน้องไม่เนียนอนทาไตรโมแทงลุงมันจีกีพาเมียโดนร้องตราตามตราทางเราหลังจนบางนาสแรกงูสแรกเฮาถูกปอกกระบอกกาโคมันนึกโคมันเนีย กาญจนบุรี